Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place.
สตาร์บ้านโพน
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งนะครับสตาร์นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำตัวเก็บดาว แบบง่ายๆกันเลยนะครับอย่างเพนครับผม skin นี้นะครับเอฟเฟกต์ไม่มีนะครับ เอฟเฟกต์ธรรมดาครับผม ตั้งค่าไปที่ จำนวน HP ต่ำสุดนะครับเพื่อจะทำให้การเข้า fight นะครับ คุกวงในนะครับก็จะง่ายนะครับมันจะโจมตีโดน carry กับ mage ก่อนนั่นเองนะครับ แล้วเราค่อยไปเก็บแท้งครับ โอเคครับผม โอเมนห้าวนะครับโอเมนเอาแล้วนะครับข้างบนใจเย็นครับโอเมนครับ ตายได้แล้วเนี่ย แกไปป่วนป่าเขาครับ แต่ว่าคิวเลนอยู่ข้างบนครับ ไปแล้วครับ เปิดบัตรครับผม โอเมนห้าวครับผม เอาละเดี๋ยวเรามาดักเอาคิวเลนนะครับ โอเมนห้าวครับ อีเป็นไงครับ เราก็ห้าวเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดักเอา คิวก๊อตนะครับไม่อยู่ครับกลับแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปฟาร์มต่อครับผม มาแล้วครับ มีใครอยู่ข้างล่างบ้าง เพื่อนพร้อมไหมครับ ไม่มีใครครับอยู่ทางนี้ โอเคครับ ช้างครับผมเอาไหมเอาไหม เดี๋ยว เติมเลือดก่อนครับถ้าไม่มีอะไรก็กลับไปฟาร์มครับ แต่ ต้องเอามังกรช่วยก่อนครับ เดี๋ยวเสียหายนะครับเนี่ย เอามังกรครับเป็นพิธีนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะว่าไม่เอา สำหรับเพนนะครับแนะนำให้เลือกในเกมที่ อีกฝั่งนะครับไม่ค่อยมี CC นะครับไม่มีพวกตัวสตันตัวขัดใดๆนะครับ จะทำให้เพนได้เปรียบมากเลยนะครับ อย่างเกมนี้ครับผมชักหน้าเนี่ยช้างเนี่ยนะครับ ก็ไม่มี CC ครับผม เอาแล้วครับ คอมโบคู่ครับผมเปิดแล้ว เก็บไป1 2ว่ายังไงครับ ตามไปครับ ในป้อมก็ไม่รอดครับผม เดี๋ยวจะโดนคลิปพี่ตายไปเนี่ย คงไม่นะครับ เอาละครับเล็งไว้ก่อนครับ จ้องไว้ก่อนครับแต่ตอนนี้เขาเพื่อนเยอะนะครับเพื่อนเยอะ เมดเพื่อนเยอะเราอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับ รอครับ ให้เพื่อนเขาหนีก่อนครับพอเพื่อนเขาถอยเราค่อยเข้าไปนะครับจังหวะนี้ โอเคครับเขาอยู่คนเดียวแล้วครับ ได้ไหม ต้องเสร็จเราแล้วครับ สวยงามครับผม เอาละครับ จังหวะนี้ยังไงครับ ย้อนโดนเล่นงานครับ ตอนนี้ ดูก่อนนะครับ คิวเลนไปไหนเอ่ยอ๋อคิวเลนจ้องจะเล่นย้อนแล้วครับตอนนี้ ย้อนถูกจ้องเล่นงานอยู่ครับต้องไปช่วยก่อนนะครับช่วยทันไหม ดักครับผม ไม่รอดครับ เป็นอีกตัวที่ง่ายนะครับ ง่ายสำหรับเกมนี้นะครับคือว่าศัตรูนะครับอีกฝั่งไม่มีตัวสตันไม่มีซีซีนะครับ ซึ่งโลม กับเมดเนี่ยก็ ไม่มีซีซีนะครับเราก็เล่นง่ายครับผม เป็นอีกตัวครับที่เก็บดาวได้ฟรีๆเลยนะครับ เอาละครับโอเมนโซโล่อยู่ข้างบนครับแต่ตอนนี้โอเมนยังไม่มีเกาะกันเวทนะครับ ว่าแล้วครับเกือบตายครับโอเมนมาช่วยทันครับผม ต้องรอเกาะเวทแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราเอามังกรนะครับแล้วก็จะไปเอาคีปเลนล่างครับ เอาแล้วครับ อย่าลืมนะครับเวลาจำนวนศัตรูอยู่หลายคนนะครับ อยู่หลายตัว2ตัว3ตัวแบบนี้เราตั้งค่าไปที่ เล็งเป้าหมายนะครับจำนวน HP ต่ำสุดนะครับ ดูนะครับจะเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมครับจะโดนแครี่ก่อนนะครับโดนพวกบางๆก่อนครับผมส่วนแท้งนะครับเราก็มาลุมกัน เอาละครับ ต่อไปก็เอาป้อมนะครับได้ป้อมแล้วก็กลับครับผม ส่วนมากนะครับถ้าไม่ยอมกลับนี่จะ ตายนะครับ ทั้งทีมครับบางทีอาจแพ้ได้นะครับเดี๋ยวเอาป้อมนี้เรากลับเลยนะครับ โอเคครับ แบบนี้ครับทีมเขาไม่มี CC นะครับไม่มีพวกสตันไม่มี ตัวขัดนะครับก็เลยง่ายนะครับแบบตานี้ครับผม อย่างคิวก็อตนี่ก็ไม่มี CC นะครับแต่โอเมนห้าวครับผม ถอยครับถอยครับ ตอนนี้โอเมนอย่าเข้าไป โอเมนอย่าเข้าไปนะโอ้โหหลายตัวครับโดน stun ด้วยครับ2 ต่อ 5ลำบากครับผมไม่ไหวนะ คิวเลนจ้องจะเล่นเราอยู่ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนดีกว่านะครับถ้าเราเข้าไปตายด้วยนี่ จะแพ้เอานะครับ เดี๋ยวเรารอแก๊กดึงแทงก่อนนะครับแล้วเราค่อยไปล้วงแนวหลังครับเอาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ เรียบร้อยเสร็จหนึ่งครับ ตอนนี้ต้องระวังนะครับคิวเลนจ้องจะเล่นเราอยู่นะครับ คิวเลนตายไปแล้วครับเหลือแค่ เมดครับผม เก็บไม่รอดครับผม นี่เป็นการรีวิวการตายนะครับผม ล้มลงไปอย่างหล่อเท่ครับผม โอเคครับมาต่อครับผม ฟาร์มต่อเลยนะครับ ปิดสกอร์ครับผม เอาละคิวเลนจะไปไหน ตัวสุดท้ายครับจ้องจะเล่นย้อนแต่เราจะปิดสกอร์ให้ได้ครับโอเคครับเกมนี้ เหลือ carry กับ mage ครับผม จ้องไว้ครับจ้องไว้ carry ตายไปก่อนนะครับ เหลือแค่ mage ตัวเดียวนะครับผมตอนนี้ เอาละครับ มาละปิดสกอร์ให้ได้ครับจังหวะนี้ จะจบได้ไหม ตอนนี้ mage เหลือคนเดียวครับ mage ถอยแล้ว โอเคป้อมนี้เป็นของเราแล้วครับ เกมนี้ดาวเป็นของเราครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับ แล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เอาละครับเกมนี้ก็ได้ MVP ด้วยนะครับ ได้เหรียญเงิน Assassin ด้วยครับผม Legendary ครับผม Triple Kill MVP เหรียญเงิน Assassin ครับผม เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจนะครับ เอาไปเล่นตามได้นะครับ จบลงไปแล้วครับผม สำหรับการแนะนำตัวเก็บดาวอย่างเพนนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะครับ เอาละครับไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปติดตามกันด้วยนะครับ